ลุงเป็นไงบ้างครับกลับถึงประเทศไทยวินาทีแรกมีการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจนะรู้สึกแบบ ดีใจนะครับที่มีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ ที่มีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ก็รู้สึกอบอุ่นมากครับได้กลับสู่ประเทศไทยครับผม
สิ่งแรกที่อยากทำ
สิ่งแรกที่อยากทำนะครับ ก็อย่างแรกเลย swab เรียบร้อยแล้วขอให้ผลเป็นที่ไม่ได้ติดโควิดนะ เราก็จะได้ออกมาเล่นทะเลนะเราซ้อมเหนื่อยมาแล้วเรากลับมาเล่นทะเลผ่อนคลายนะ14 วัน ก็ทำ14 วันนี้ให้แบบ เราก็คิดถึงครอบครัวแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะผ่อนคลายก่อนจะไปคิดว่าเอ้ย14 วันแล้วยังไม่ได้เจอครอบครัว เราก็ผ่อนคลายแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปหาครอบครัวอีก
อาหารที่อยากทานคืออะไรลุง
อาหารที่อยากทานมาทะเลนะฮะเราก็ต้องกินอาหารทะเลนะฮะกุ้งล็อบสเตอร์หอยนางรมอะไรอย่างนี้ครับผม
อยากฝากอะไรถึงแฟนกีฬาชาวไทยไหมครับลุง
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนกีฬาชาวไทยนะครับ ที่ส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะครับ ผมเชื่อว่าแรงใจแรงเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยคว้าเหรียญรางวัลมาได้มากมายอย่างนี้นะครับ ก็อยากฝากไปให้ตามเชียร์ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยต่อไปเรื่อยๆครับผม
ชูเหรียญหน่อยครับ ขอบคุณครับ